สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรจะพาทำขาหมูพะโล้นะคะ ขาหมูขาใหญ่ๆอวบๆแบบนี้ค่ะ เคล็ดลับทำยังไงให้หนังไม่เละไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะคะ แต่ยังคงความนุ่มเด้งอยู่ค่ะ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆเลยนะคะ สีสวยพอดีเลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะนำขาหมูของเรามาทอดให้หนังตึงก่อนนะคะ เวลาเรานำไปทำพะโล้หนังจะได้ไม่เปื่อยไม่ยุ่ย สวยแล้วก็น่าทานค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันพอร้อนได้ที่นำขาหมู ของเราที่ล้างทำความสะอาดแล้วก็พักสะเด็ดให้แห้งก่อนนะคะ ใส่ลงไปทอดค่ะ จากนั้นหาฝาหม้อปิดด้วยค่ะ safety เผื่อน้ำมันกระเด็นนะคะ ทอดต่อด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ จากนั้นก็ ทอดกลับไปกลับมาจน หนังหมูของเราตึง แล้วก็มีความเหลืองอ่อนๆนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ พอเราทอดมาสักพักขาหมูของเราก็ หนังส่วนหนังก็เริ่มเหลืองอ่อนๆแล้วค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นปิดเตาตักขึ้น ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ ส่วนผสมในการทำขาหมูพะโล้ของเรานะคะ ก็จะมีเกลือค่ะ พริกไทยดำเม็ด น้ำตาลปี๊บ เครื่องพะโล้เป็นซองแบบนี้ซื้อตามตลาดทั่วไปมีขายพอใส่สองซองนะคะ รากผักชีล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย กระเทียมค่ะ เราใช้กระเทียมจีน ใครจะใส่กระเทียมไทยก็ได้เหมือนกันนะคะ น้ำมันหอยซีอิ๊วดำ ซอสฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำเปล่า แล้วก็จะมีขาหมูที่เราทอดพักไว้นะคะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อเปิดเตาใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยเครื่องพะโล้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราใส่ไปสองห่อนะคะ รากผักชี กระเทียม พริกไทยเม็ด ใส่สีดำสีขาวได้เหมือนกันค่ะ น้ำตาลปี๊บ เกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ ส่วนซีอิ๊วดำใครชอบสีเข้ม สีอ่อนมากน้อยก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ พอใส่ทุกอย่างครบแล้วก็ คนน้ำตาลให้ละลายดีค่ะ พอทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราจะใส่ขาหมูที่เราทอดไว้ลงไปนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมค่ะ เมื่อกี้แพรวลืมบอกว่ามีส่วนผสมของเห็ดหอมด้วยนะคะ เห็ดหอมแห้งค่ะ นำไปแช่น้ำให้นิ่ม พอนิ่มดีก็บีบน้ำออกให้แห้งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่ ใส่มากใส่น้อย แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ต้มต่อด้วยไฟกลางค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วแต่ใครจะเอานุ่มมากนุ่มน้อยนะคะ พอเราต้มมาสักพักนะคะ หม้อเริ่มเดือดค่ะ พอหม้อเริ่มเดือด จะเห็นว่ามีฟองขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดมีฟองขึ้นมา ช้อนฟองออกให้หมดให้เกลี้ยงค่ะ ระหว่างที่เราต้มเราตุ๋น ถ้าเกิดมีฟองก็สามารถช้อนฟองออกได้ตลอดเรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็ต้มต่อตุ๋นต่อไปค่ะ ต้มต่อจนน้ำงวดลง จนขาหมูของเราเปื่อยนุ่มดีนะคะ ส่วนใครจะเอาเปื่อยมากเปื่อยน้อยนุ่มมากนุ่มน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ นี่แพรตุ๋นด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อนประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะ ชั่วโมงสี่สิบนาทีได้ค่ะ ขาหมูของแพรก็ เปื่อยนุ่มได้ที่ตามที่ต้องการแล้วค่ะ ส่วนใครจะเอา เปื่อยมากเปื่อยน้อยนุ่มมากนุ่มน้อยก็ตามชอบนะคะ น้ำก็งวดลงแล้วค่ะ เห็ดหอมดอกใหญ่ๆอวบๆแบบนี้เลยนะคะ ใครชอบไข่ต้มก็สามารถต้มไข่แล้วก็ใส่เพิ่มไปได้นะคะ แต่วันนี้แพรทำ ขาหมูพะโล้เน้นๆแบบนี้ค่ะ หนัง นุ่มแต่ไม่ยุ่ยนะคะ นุ่มๆเด้งๆค่ะ เวลาทานอร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่มันไม่เลี่ยนด้วยค่ะ สังเกตดูน้ำไม่มันมากนะคะ สีสวยกำลังดีค่ะ เวลาจะทานใครชอบผักคะน้าก็ใส่ ยอดคะน้าเพิ่มไปได้เลยนะคะ เวลาจะทานก็ ทานคู่กันก็อร่อยเข้ากันค่ะ หรือ ใครชอบผักกาดดอง ผักกาดดองแบบ หั่นฝอยค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ก็นำน้ำขาหมูนี่ไปผัดนะคะ ก็จะได้ผักกาดดองที่อร่อยอร่อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขาหมูพะโล้ค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ เคล็ดลับทำให้ไม่เปื่อยไม่เละ แต่ยังนุ่มเด้งนะคะ หนังนุ่มเด้ง สีสวยกำลังดีค่ะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยลงตัวสุดๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ